สวัสดีเจ้า ปะกับน้องจอยหวานเจี๊ยบ วันนี้น้องจอยจะปามาแอ่วงานมนต์เสน่ห์เจียงใหม่เมืองดอกไม้งาม Flower Festival นะคะ ปี๋ 2024 นะเจ้า ต๋อนนี้น้องจอยก็เตียวเข้ามาในงานแล้วนะคะ งานนี้เข้าฟรีเลยนะเจ้า บ่เสียสตางค์สักบาทเลย
ต๋อนนี้น้องจอยเข้ามาในโซนของในงานตี้เปิ้นจัดสวนดอกไม้แล้วนะเจ้า เดี๋ยวเฮาอาจจะเตียวเข้าไปผ่อตังในเนาะ เพราะว่าเปิ้นแป๋งไฟเหมาะขนาด แล้วเดี๋ยวเฮาเดินเข้าไปตังปู๊นเลยเจ้า โอ้ มีละอองน้ำด้วยเจ้า เย็นขนาด โอ้ ผ่อดอกหั้นละ อันนั้นเปิ้นฮ้องว่าดอกอะหยัง แล้วลอดอกตี้อยู่ตังหลังน้องจอยเนี่ยนะเจ้า เปิ้นฮ้องว่าดอกไฮเดรนเยียนะเจ้า ผ่อลอสีเหมาะขนาดเลยอะ มีหลายสีขนาด มุมถ่ายรูปมีนักขนาดเลยเจ้า โอ้ ตังหน้าน้องจอยนี่เป๋นดอกกุหลาบนะนี่นะ ลอลอลอ งามขนาดเลยเจ้า เย็นสบาย เดี๋ยวน้องจอยจะปาไปเตียวแอ่วแหมโซนนึ่งนะเจ้า ตังในปู๊นเลยเนาะ โอ้ ไฟสวยขนาดเลยเจ้า พอเปิ้นตกแต่งไฟแล้ว โห เหมาะขนาด ตังหลังน้องจอยนี่เปิ้นจะเป๋นอันส่วนประดับประดาไฟนะเจ้า เดี๋ยวเฮาเข้าไปผ่อตังในผ่อเนาะ เพราะเปิ้นแป๋งโคตรงามเลย
ต๋อนนี้น้องจอยเดินมาเถิงโซนไฟตี้เปิ้นประดับประดาแล้วนะเจ้า จะอยู่ใก้ๆ กับอันโซนดอกไม้ตะกี้เลยนะ งามตึงกู้เลยเจ้า ไฟซ้ำฮ้ายเหมาะขนาด ใผเป๋นสายถ่ายรูปนะ มาถ่ายรูปเต๊อะ ปะโถ เหมาะเหมาะเข้าท่าขนาดเลยเจ้า ผ่อลอผ่อสีโด มีหลายสีขนาดเลยนะ แต่น้องจอยแนะนำว่าห้ามไปเอามือไปใก้เด็ดขาดนะเจ้า อันตรายเนาะ สายไฟแบบกั๋วเฮาเป๋นอะหยังไปตวยเนาะเจ้า
สีสวยๆ ถ่ายรูปแล้วเหมาะขนาดเลยเจ้า
ว่าแล้วน้องจอยก็เตียวเข้ามาเลยเนาะ โป้โถโถโถ เหมาะขนาด มีมุมถ่ายรูปนักขนาดเลย
อันหันหน้าแยงไปตังใดก็งามขนาดเลยเจ้า เพราะว่าเปิ้นตกแต่งลอ มีมุมถ่ายรูปนักขนาด น้องจอยบ่ฮู้ว่าน้องจอยจะไปถ่ายรูปมุมใดเลยเนาะ เพราะมันงามหมดเลยอะ โอ้ เหมาะขนาดเจ้า ตังบนนี้เปิ้นมีโซนหื้อถ่ายรูปหันวิวชัดขนาด โอ้ โถโถ น้องจอยจะหื้อดูวิวตังบนนี่นะเจ้า โอ้ ลอลอ เหมาะขนาดเลย แล้วก็รับกับบรรยากาศหน้าหนาวขนาดเจ้า ลมปั๊ดเย็นดีเนาะ พอโดโซนน้ำปูนนี่เปิ้นมีโซนขายของกิ๋นตวยนะเจ้า มาถ่ายรูป เดี๋ยวน้องจอยจะหามุมถ่ายรูปก่อนนะเจ้า เจ้า อันต๋อนนี้ตี้อยู่ตังหลังน้องจอยนะเจ้า โอ้ เปิ้นเรียงระยิบระยับเหมาะขนาด น้องจอยนั่งพักเบรกก่อนเจ้า ปวดขา กว้างขนาดเลยในงานนี่นะ Chiang Mai Flower Festival <laughs> เจ้า ใผอยู่เจียงใหม่หรือว่าในโซนภาคเหนือหรือใก้ๆ ภาคเหนือเฮานะเจ้า ควรมาแอ่วเลยนะ บ่ควรพลาดเลย เพราะว่าเหมาะขนาด แล้วก็งานนี้เปิ้นจัดตั้งแต่วันตี้ 15 เดือนอะหยังก็ธันวาคม ถึงวันตี้ 1 มกราคมนะเจ้า โอ้ มีเวลาแหมเมินก็ใจ๋มาแอ่วกั๋นนักๆ นะเจ้า เหมาะขนาด อันเฮาแอ่วโซนไฟเนาะ ตี้เปิ้นตกแต่งระยิบระยับ แล้วก็โซนดอกไม้มาแล้วนะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะเตียวไปแอ่วผ่อโซนของกิ๋นตังหน้าปู๊นสักหน้อยนะเจ้า น้องได้ยินเสียงดนตรีตวยนะ บ่แน่อาจจะมีอันลานดนตรีสดตวยเนาะ ใผมาแอ่วโซนตังในนี่นะเจ้า อันเฮาบ่ดีควรจับตรงไฟเนาะ เพราะว่าจะเกิดอันตรายได้ แล้วก็ห้ามจับดอกไม้ตี้เปิ้นอันโชว์ไว้ตวยนะเจ้า เพื่อความสวยงามเนาะ น้องจอยว่าจะมาคนเดียวก็ตึงเหมาะ จะมาเป๋นกู้ก็ตึงเหมาะ จะมาเป๋นครอบครัว เป๋นเปื้อนฝูง เป๋นอะหยังก็ตึงม่วนเจ้า ต๋อนนี้น้องจอยอยู่โซนอันตี้เปิ้นขายของกิ๋นแล้วนะเจ้า บ่ต้องกั๋วเลย ของกิ๋นเต็มแพ็คเลยนะ ใผคอแห้งนี่มีน้ำเปล่า มีหยังขายเรียบร้อยเจ้า พร้อมหมดเลย
โป้ โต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  ใผเกยกิ๋นพ่องเจ้า โรตีโคมแฝก ยาวบ่เล็กบ่เล่นเลย
โรตีโคมแฝกเจ้า
มีโฟมนะเนี่ยเรา คัดจมูก คัดจมูก โอเค
อากาศก็เริ่มเย็นนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ อย่างน้อยก็มีหมวกคลุมไว้ด้วยนะคะ พี่ก็ไม่ใช่คนเมืองนะ แต่ว่าก็ได้ยินเขามาใช่ไหม
ใช่
ใช่ เนื่องจาก
มีลวดลายแล้วก็มีดีไซน์ที่
ในนี้มันขายอันของโอท็อปด้วยนะเจ้า มีเสื้อผ้าของใจ๊อย่างมากมายเลย
คนเมืองทั้งผ้าไทยและ
ปลาอยู่ที่ 1,290
ทำไหมคะ มีทั้งหมดสามฐาน เราเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ช้าหมดอดนะคะ หมดแล้วหมดเลย ส่วนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ตอนนี้เรารับลงทะเบียนเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ
สามารถสแกนได้เลยนะคะ 100 บาทเท่านั้นนะคะ 100 บาทเท่านั้น